เดินไปเดินมานะคะ เจอพุทรา เลยต้องแวะซื้อ ลูกใหญ่ดีเหมือนกัน
नहीं उजला वाला चाहिए।
ขายโลละ 80 นะคะ จะซื้อสักครึ่งโล
हरा वालाมันไม่มีค่า
คิดว่าลูกสีขาวน่าจะหวานหวาน คราวนี้ร้านนี้เป็นตาชั่งแบบดิจิทัลนะคะ ลูกสาวบอกว่าเอา 50 รูปีไปเลย โอเค จัดไปค่ะ ลืมบอก 80 รูปีคือ 40 บาทนะคะ องุ่นที่เห็นนี้ไม่มีเมล็ดนะคะ ไปซื้อเสร็จแล้วกลับไปกินที่บ้านกัน สวัสดีค่ะ ไปซื้อพุทรามาแล้วนะคะ เรากลับบ้านมาแล้วก็ต้องเอามาล้าง แล้วก็ลองกินดู ว่ารสชาติมันเป็นยังไง รูปทรงก็ไม่ต่างกันนะคะ เหมือนกันเลย แต่ลองชิมดูรสชาติเป็นยังไงคำเดียวยังไม่รู้เรื่อง ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ก็ไม่ฝาด รวมๆคือดีค่ะ เมื่อกี้กินแบบที่เป็นสีขาวไปแล้วนะ เราจะลองแบบสีเขียวดูบ้าง อันนี้ลูกออกเขียวเลยนะ ลูกออกเขียวรสชาติดีกว่า รสชาติชัดเจนกว่า เราก็นึกว่าลูกออกขาวจะรสชาติดีกว่า หวานกว่า ป๊าด เป็นอีแม่ที่ช่างไม่รู้อะไรเลย กินเพลินมากเลยอะ ลองแบบเขียวมาอีกระดับหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ไม่เขียว อันนี้เขียวกว่า อันนี้เปรี้ยวไปอีก อุ๊ยตาย พุทราที่นี่ยูนิคมากค่ะ แต่ละลูกรสชาติไม่เหมือนกันเลย พอแล้วล่ะเนาะ กินหมดคงไม่ไหว เบื่อ เหลือไว้ให้คนอื่นกินมั่ง เอาเป็นว่าแม่หญิงบอกรสชาติแล้วนะคะว่า พุทราอินเดียรสชาติเป็นยังไง สวัสดีค่ะ